คุยถึงเรื่องการเรียนบ้างดีกว่า เมื่อกี้นี้คุณเคนพูดมาบ้างแล้วว่าถนัดซ้ายแล้วก็เรียนทางอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขและสถิติครับจริงๆแล้วคุณเคนเรียนมาทางด้านไหนครับ
ครับ ผม Chemical Engineer ครับ เทคโนโลยีมหานครแล้วก็ ปริญญาโทเป็นวิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเรียนจบมาแล้วก็ทำงานในด้านนี้ประมาณ5 ปี ครับก็อยู่กับมัน จนโอเคพอละอิ่มละ
คือตำแหน่งนี้คือทำเป็นอะไรครับ
เป็น engineer ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ
ก็คือเป็นวิศวกรในบริษัทเอกชน
ใช่ใช่ครับเป็นวิศวกร
ทางด้านเคมีเนี่ยอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี้มันมีความแตกต่างไหมฮะระหว่างการทำงานออฟฟิศกับการทำงานของตัวเอง
ครับ แตกต่างมากๆครับการทำงานตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่เราออกแบบชีวิตตัวเองได้ ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราทำงานในสิ่งที่เราชอบถือว่าเราไม่ได้ทำงานละ ถูกไหมฮะเพราะว่าเราอยู่กับสิ่งที่เราชอบบางทีผมตื่นตีห้าได้โดยที่ไม่ต้องมีนาฬิกาปลุกเพียงเพราะว่าผมต้องไปโรงงานอะไรอย่างนี้แต่ถ้าสมมุติว่าผมต้องตื่นไปทำงานออฟฟิศตีห้าเป็นเรื่องที่ทรมานที่สุดในโลก
ความยากของ Rude Dog คืออะไรครับ
ความยากของ Rude Dog คือทำยังไงให้โดนครับ
อืม
ง่ายๆถูกครับ
เพราะเราขายของกันเนาะ ฮะ
Rude Dog เนี่ยก็คือเสื้อยืดเนี่ย มันมีทั้ง art มันมีทั้งศิลปะ มันมีทั้ง เรื่องของ material เรื่องของการควบคุม material ที่จะให้เข้ามาให้ถูกต้องตามเวลาอะไรต่างๆมองมันเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่ว่า เรื่องข้างหลังมันเยอะมาก
ทีนี้เรื่องของการที่จะ ดูหรือว่าวิเคราะห์ว่าลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงหรือสีต่างๆที่ควรจะมีแค่8สีแล้วก็มี12ลายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ที่เมื่อกี้คุณเคนเกริ่นไว้เนี่ยครับทำอะไรยังไงบ้าง
ครับ เราจะต้องใช้โซเชียลมีเดียเป็นตัวหยั่งเสียง เพราะโซเชียลมีเดียสามารถมีการตอบโต้ได้
ครับ
ถูกไหมฮะ เรามี Product หนึ่งที่เราจะออกมาสู่ตลาด เราก็เผยแพร่นิดหน่อยก่อนทำเป็นกิมมิคการตืลาดออกไปอะไรประมาณนี้
อ ม
เพื่อให้คนมาตอบโต้ response มากๆ ถ้าเฮ้ยคนตอบโต้เยอะเป็นที่สนใจเยอะรายนี้โดน
อันนี้น่าจะใช่แล้วล่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
คือแล้วก็มีวิธีในการเก็บสถิติอะไรต่างๆเป็นกราฟเป็น table เป็นตารางอะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเสื้อทุกตัวจะมีเป็นบาร์โค้ดติดอยู่
ครับ
ครับบาร์โค้ดตรงนี้เป็นตัว track เป็นตัวติดตามตัวนั้นว่า ยอดขายเป็นยังไงแล้วทำมาเป็นกราฟได้เลยว่าความฮิตความไม่ฮิตของมันเป็นยังไงนะครับ
โอ้โห
เราก็วิเคราะห์มันได้บางทียอดขายมันสูงปี๊ดเราต้องเตรียมสำหรับการออเดอร์ของที่จะมาเติมเต็มตลาดอะไรประมาณนี้ครับ
โอเคผมขอดูนี้ทีนึงนะครับ คือแอบสนใจลายนี้นิดนึงอันนี้ชื่อว่า Academy
ใช่ครับ
นี่ ไว้มี
มีเป็นสีมีเป็นไซส์ให้
อะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าเอ๊ะมีคนใส่ลาย
ใช่ครับ
Academy เยอะมากไหมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ก็ track จากตรงนี้เอา
เราก็อาจจะมายิงดู แท็กดูนะครับ
ครับ
จริงๆเพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าไม่ได้มีแค่ เรื่อง สีและลายอย่างเดียวมีด้ายด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นด้ายสีน้ำเงินนะฮะ
อืม จริงๆลองให้ความสนใจทุกๆ detail ของมันเลยเพราะผมเชื่อว่าบางทีนิดหน่อยเนี่ยมันเป็นความชอบของแต่ละคน
อืม
เราก็พยายามใส่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่
อืม
Rude Dog มีคือจะใส่ไม่ให้เยอะเกินไป
ครับ
เพราะความเยอะเกินไปมันจะไม่ถูกกับนิสัยของผู้ชายผู้ชายจะต้องการอะไรที่เรียบง่าย simple แต่ต้องมีอะไรนิดหนึ่ง
จริงๆแล้วอย่างที่คุณเคนบอกก็คือน่าจะทำออกมาเพื่อ เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักคือผู้ชายใช่ไหมครับแล้วตอนนี้คือมันประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
มากน้อยขนาดไหน
ตอนนี้คนหลายๆกลุ่มเริ่มใส่ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นผู้ชายเอง ไม่ว่าจะเป็นเกย์เลสเบี้ยน นะฮะทอมต่าง
เหรอครับ คือเราสามารถบอกได้เลยเหรอว่าเรามีกลุ่มแบบนี้เข้ามาอะไรเงี้ย
ๆครับ ใช่ใช่ครับ จริงๆกลุ่มหลักของผมก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นกลุ่มเกย์ส่วนใหญ่ด้วยถูกไหมฮะเพราะว่า
อืม เพราะอะไรครับมาจากไหนครับ
จริงๆเนี่ยเสื้อมันโดนออกแบบให้ผู้ชายใส่ แต่โดยปกติลักษณะนิสัยของผู้ชายเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อเสื้อเอง ถูกไหมฮะพอเขาไม่ได้ซื้อเสื้อเองคนที่ซื้อเสื้อให้ผู้ชายก็คือแฟนของเขา
คือแฟน
ใช่แล้วจะทำยังไงให้ผู้หญิงซื้อเสื้อผู้ชายให้ผู้ชายใส่
เพราะผู้หญิงจะรู้สึกว่าหุ้ยน่ารักจังเลย
อะไรประมาณนี้ต้องทำให้ผู้หญิงชอบด้วย
อืม อ๋อ
พอทำให้ผู้หญิงชอบด้วยผู้ชายต้องใส่ได้กลายเป็นว่าหลายๆกลุ่มก็ เข้ามาใส่
มันก็เลยเปิดกว้างสำหรับผู้ชายที่อาจจะดูแบบยูนิเซ็กซ์ขึ้นนิดนึง
ใช่ครับจริงๆ มันก็คือเสื้อยืดที่ทำให้ทุกคนใส่แหละฮะ
คือที่พูดมาทั้งหมดนี้ มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมครับสำหรับ Rude Dog
เยอะมากครับก่อนที่มันจะเสร็จสรรพเรียบร้อยกลายเป็น
เช่น
pattern ทั้งหมดเนี่ยมันใช้เวลาลองผิดลองถูกอย่างที่กล่าวไปแล้วอยู่ประมาณเกือบ1ปี
อืม
สิ่งที่เราทดลองลองผิดลองถูกอย่างเช่นพวก เนื้อผ้า เราอาจจะต้องทำให้มันคงที่ ทำไมลูกค้าจึงติดแล้วซื้อซ้ำเราได้ก็คือเนื้อผ้าเนี่ยมันแตกต่างจริงๆนะครับเราก็ลองผิดลองถูกกับโรงงานนั้นโรงงานนี้ไอ้โรงงานนี้ไม่ดีใส่ตรงนั้นไปหน่อยเติมตรงนี้ไปหน่อยอะไรเงี้ยครับจนกว่าเจอสูตรผสมที่เป็นของเราจริงๆแล้วก็ส่วนเรื่องของ art เรื่องของการปริ้นการสกรีนด้านหน้าอาจจะต้องเปลี่ยนโรงงานกันบ่อยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเรื่องของกำลังการผลิตที่ต้องเข้ามาแล้วก็บางทีเราไปจอยอยู่กับโรงงานที่ผลิตได้ไม่ทันกับความต้องการของเรา
อืม นี่แบบแท็กนี่ <coughs> บอกว่า made in Bangkok เลยนะครับไม่ใช่ made in Thailand นะครับ
ใช่ใช่
made in Bangkok เลย
คือ ลูกค้าต่างชาติเราก็มีอยู่แต่ทีนี้
อืม
ต่างชาติเนี่ยผมมีเพื่อนต่างชาติอยู่บ้างส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยรู้จักไทยแลนด์เท่าไหร่เขาจะรู้จัก Bangkok มากกว่า
เหรอฮะฝรั่งเหรอครับ
ก็เลยใช่ใช่อยากจะเขียน Make in Bangkok ให้เขารู้เลยว่าโอเคมันทำในเมืองไทยทำในกรุงเทพนะ
อืม ทำในเมืองทำในกรุงเทพเลยอย่างนั้นเลย
ใช่
อืม
เมื่อปีที่แล้วเรายอดขาย สิ้นปีเนี่ยอยู่ประมาณ 25,000 ตัว นะครับณตอนนี้เลยมาประมาณเดือนครึ่งเรามียอดขายเกือบ 40,000 ตัวแล้วนะฮะ ซึ่งยอดขายมัน double ขึ้นมา ครับ
โอ้โห คุณเคนยังทำงานประจำอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ผมออกจากงานประจำแล้ว
นานหรือยังครับ
ออกมาเดือนกว่าๆแล้วครับ
โอ้โห
เพิ่งสดๆร้อนๆครับ
สดสดร้อนร้อนๆ ทำไมถึงตัดสินใจ ออก
จริงๆมันคือสิ่งที่เป็นตัวของตัวเรามากกว่า แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเสียดายอะไรก็เพราะว่า ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีความสุขผมเชื่ออย่างนั้นพอทำที่เรามีความสุขเรามักจะทำมันได้ดีถูกไหมฮะเหมือนเราอยากทำเสื้ออยากทำ artwork ให้มันออกมาดีเราก็จะทำมันได้ดีมากกว่า
ตอนนี้ใน Rude Dog มีทำกันอยู่กี่คนครับสรุป
Rude Dog เนี่ยทำกันจริงๆ2คนกับเพื่อนครับ
ก็คือคนที่ดูเรื่องการเมนต์เนี่ยเหรอฮะ
ดูเรื่อง garment ใช่แล้วผมเรื่องดู artwork แล้วก็มีทีมทำสต็อกทั้งหมดเพราะสต็อกนี่ผมไม่ได้ทำเองก็คือมีน้องทำสต็อกแล้วก็ มีน้องดูเรื่องของ Instagram แล้วก็ Facebook แล้วก็ Line ซึ่งเป็นช่องทางการสื่อสารกับลูกค้าหลักของเรา
คือถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบระหว่างการทำงานออฟฟิศว่าทำงานประจำกับการทำธุรกิจเสื้อยืดเนี่ยครับคุณเคนมีความคิดเห็นในเรื่องของความแตกต่างและความเหมือนกันยังไงบ้าง
จริงๆแล้วคล้ายกันนะครับการทำงานทุกชนิดคล้ายกันเหมือนกันก็จริงๆการทำงานออฟฟิศก็โดน adapt มาใช้กับการทำงานในเสื้อยืดเหมือนกัน เราต้องการสร้างโครงสร้างที่แข็งแรงของการก่อสร้างโน่นนี่นั่นทางด้านวิศวกรก็เหมือนกันเราก็ต้องทำให้ตัวเสื้อแข็งแรงนะครับเราทำให้บ้านน่าอยู่มากแค่ไหนเราก็ต้องทำให้เสื้อเราน่าใส่มากเท่านั้น จะเป็นลักษณะนั้น
บางคนอาจจะมองว่างานประจำของคุณเคนก็ดูมั่นคงอยู่แล้วอะครับมากกว่าการทำธุรกิจเสื้อยืดคุณเคนคิดว่ายังไงครับ
โอเคความมั่นคงคือหนึ่งในความสุขแต่ว่าเมื่อมีความมั่นคงแต่คุณไม่มีความสุข คุณจะเลือกอย่างไหนผมเลือกที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขอยู่กับสิ่งที่เราชอบถ้าเราออกแบบชีวิตตัวเองได้เราจะมีความสุขทุกๆช่วงทุกๆตอนนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของการใช้ชีวิต